ความเคลื่อนไหวของทัพนักเตะช้างศึกทีมชาติไทยซึ่งกำลังเตรียมความพร้อมอยู่ที่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ก่อนลงทำศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบสองกลุ่ม จี ในอีกสามนัดสุดท้ายซึ่งล่าสุดอากิระ นิชิโนะกุนซือทีมชาติไทยนำลูกทีมลงฝึกซ้อมต่อเนื่องเป็นวันที่สองหลังผลการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า เมื่อวานที่ผ่านมาออกมาเป็นลบทั้งทีมสำหรับการฝึกซ้อมครั้งนี้ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงสามสิบนาทีโดยนักเตะทุกคนแสดงออกถึงความมุ่งมั่นท่ามกลางบรรยากาศทีมที่ยอดเยี่ยมก่อนมีคิวลงสนามในเกมอุ่นเครื่องวันอังคารนี้ด้านสุภโชคสารชาติกองกลางจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกล่าวว่าเราเพิ่งมาถึง ยู เอ อี ได้เพียงสองวันทีมยังไม่ได้มีการฝึกซ้อมอะไรมากหลายๆคนก็เพิ่งพ้นจากการกักตัวที่ประเทศไทยตอนนี้ได้แต่เรียกความฟิตให้กับตัวเองครับสภาพอากาศที่ ยู เอ อี คล้ายกับที่ประเทศไทยแต่ที่นี่รู้สึกอบชื้นกว่านิดหน่อยไม่ได้แย่มากสำหรับผมโค้ชนิชิโนะต้องการให้พวกเราเรียกความฟิตให้ได้เร็วที่สุดครับสำหรับผมจะพยายามทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดเช่นเดียวกับเพื่อนร่วมทีมคนอื่นๆผมตั้งเป้าหมายไว้ว่าอยากมีส่วนร่วมกับทีมให้ได้มากที่สุดคือการมีชื่อเป็นหนึ่งใน ยี่สิบสาม แข้งในทัวร์นาเมนต์นี้นอกจากนั้นสุภโชคสารชาติยังพูดถึงสองนักเตะอย่างชนาธิปสงกระสินและธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรที่กำลังเดินทางมาสมทบกับทีมว่าสำหรับพี่เจชนาธิปเขาเป็นนักเตะที่ผมเคยร่วมงานด้วยและเราก็คุ้นเคยกันดีพวกเรารู้อยู่แล้วว่าเขาจะเข้ามาเติมเต็มให้ทีมชาติไทยของเราได้ส่วนธนวัฒน์ผมยังไม่เคยร่วมงานด้วยแต่ผมเชื่อว่าเขามีดีและจะเข้ามาช่วยทีมชาติไทยให้มีผลงานที่ดีขึ้นได้ในครั้งนี้สำหรับทีมชาติไทยจะเข้ารับการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า อีกครั้งในวันพรุ่งนี้ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม ก่อนมีโปรแกรมลงสนามในเกมอุ่นเครื่องสองนัดพบกับทีมชาติโอมานในวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมและพบกับทีมชาติทาจิกิสถานวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมก่อนทำการแข่งขันฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบสองวันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทีมชาติไทยพบอินโดนีเซียเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาที ณ สนามอัลมักตูมวันที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ยู เอ อี พบทีมชาติไทยเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาที ณ สนามซาบีวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทีมชาติไทยพบมาเลเซียเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาที ณ สนามอัลมักตูม